ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ เป็นคลิปของสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ มื้อนี้แอดเฮ็ดรัฐบาลไทยพี่น้อง อ่ากับติดธุระแน่นิดหน่อยเนาะ ค่ะเฮ็ดรัฐบาลเฮ็ดทั้งมือเลยเพราะว่าเขาเจ้าผลมันจะออกแล้วเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดหลายแนวหลายอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่แนวทางเนาะค่ะ อ่าเฮาเฮ็ดหลายแนวหลายอันเราก็เฮ็ดผู้เดียวพร้อมเนาะค่ะ อ่าลาวพัฒนากะอาทิตย์หนึ่งก็สามมื้อแล้วพี่น้อง พอส่วนใหญ่จะหมกอยู่กับสูตรลาวพัฒนาเนาะส่วนหลายเนาะค่ะ แล้วก็สามนอยทุกมื้อแล้วก็แนวอื่นอีกเนาะค่ะสู่กันไปตามจังหวะ เวลาและโอกาสของแต่ละอย่างมันเข้ามาบ่พร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง อย่างน้อยๆสิ่งที่เราคิดและทำได้คือไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นเนาะค่ะ อ่าเฮากับบ่มักให้คนอื่นมากวนเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็อย่าไปกวนเพิ่นนะคะ อ่าสโลอ่า อ่าสาระ บ้างบ่สาระบ้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ การที่จะอยู่ร่วมกัน ให้มีความสุข ก็คือเคารพสิทธิของกันและกันเท่านั้นล่ะค่ะบ่ได้เทศเด้อค่ะพี่น้องแอดบ่แม่นพระเนาะค่ะ หลายท่านว่าเจ้าสิมาเว้าอีหยังอันนั้นอันนี้เนาะค่ะแอดบ่มีแนวเว้าพี่น้องมันเวลามันต้องได้เนาะค่ะคันสินั่งโซโลอยู่ก็ซ้ำขังไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแอดขอเวลา อ่าบ่เกินสองนาทีดอกค่ะเว้าเนาะคันบ่ติดลมอีหลีก็ลืมข้าวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เอาตามนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าติดลมอีหลีไปฮอด สามสี่ นาทีพุ่นเด้ค่ะ มื้อนี้มีลาวพัฒนาเด้อพี่น้องนะคะ ถ้าดวงเฮามีมันก็จะแซ่ไปถึกเองอะล่ะค่ะพี่น้องแม่นแม่นบางครั้งขัดเด่นออกมาคักๆเดินยาวๆหลุดหมดก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องเขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแอดจะได้หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับหลักสิบลาวพัฒนามันมันหลุดพี่น้องหลุดไปหลายแล้วนะคะรอตั้งแต่จะไปอ่าปรับปรุงว่า สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเนาะค่ะพี่น้องนะคะ นะคะสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย อ่ามันยังมีอยู่สูตรหนึ่งบ่ที่แอดว่าท่านได้ลงอ่าสูตรหาก็ลงไปแล้วนี่ค่ะ นะคะ ลงแล้วเนาะสูตรห้า ที่มันเดินอยู่นะคะ เอาเบิ่งคำเตือนค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะผล ของแอดว่างเลขเด่นอยู่ที่เลขติดบนล่างห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ดมาอย่างแน่เนาะค่ะรอบพิเศษ พิเศษเจ็ดมาเลยนะคะเจ็ด ไม่มีหนึ่งและห้ารอบปกติ สาม สอง สาม หนึ่ง หกมาที่หนึ่ง เนาะค่ะ รอบสุดท้ายหาไปลักลอยผลพี่น้องเนาะค่ะ หนึ่งมาอยู่สองรอบเนาะค่ะหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งเลยค่ะกราฟให้พร้อมเนาะพี่น้อง สำหรับของแอดว่างเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสี่ มาศูนย์รอบเดียวแต่วี่สี่ขาดไปเนาะค่ะ สี่ขาดไปเบิ้งของ น้องต้าน้องต้าวางเด่นที่สองกับสามเนาะค่ะ สองกับสาม อ่าสองเก้ามีบอบอมีสองมาเทื่อแรกนะคะ อ่า เก้าหกเจ็ดสองเก้าบอมีมีแต่สองรอบที่สองเนาะค่ะปกติ สามสองสามหนึ่งหกสามมาสองรอบทั้งหลักลอยสองมา อีกรอบหนึ่ง จับคู่ได้ที่สองสามตรงตรงเนาะค่ะ อ่ารอบ วี ไอ พี เนาะค่ะ หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองกับตัดเอาอยู่ในนี่ละค่ะเพราะว่าระวางสามตัวหางเดียวเขาจะสอ่าสเต็ปการว่างแบบนี้เนาะค่ะเอาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิ้งรอบอ่าของเซียนสารคาม วางที่ห้ากับหนึ่งเนาะค่ะ หามาลักลอยทีเดียวเมื่อวาน หนึ่งมาสองรอบที่หนึ่งหกหกหนึ่ง ตัวตัดเนาะค่ะพี่น้องตัวตัด สองรอบนะคะ กะ แนวทางก็คือมือมือมันหลุดมันก็จะหลุด รั่วๆพี่น้องนะคะขออนุญาตเอาใบนี้ออกเนาะค่ะ แต่เด่นเฮาก็ยังพ่อเขาบางอยู่ว่าถึงกับว่าหลุดซะทีเดียวเนาะค่ะ โดยเฉพาะเลขติดบนล่างตัวนั้นนะคะเลขติดบนล่างที่เดินยาวๆเนาะค่ะ อ่าเดินมาสามรอบนะค่ะพี่น้องนะคะ อ่าพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะค่ะ อ่าโฟกัสได้เด้อค่ะพี่น้องสูตรนั้นแต่ยังแพ้ ยังแพ้เลขติด บนเนาะค่ะอ่าไฟตกพี่น้องไฟตกเนาะค่ะ อ่ากล่องกะ เที่ยวรุดอยู่ค่ะพี่น้อง เที่ยวเริ่มระบบอยู่อยู่หันล่ะค่ะ วันนี้วันที่สิบสองเดือนเจ็ดหกเจ็ดเลขติดบนล่าง อ่าวางที่ศูนย์หกสอง วิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดที่สี่กับแปดวันนี้ เด่นทั้งสองตัวพ่อกันเลยเนาะค่ะ แต่แอด มักทั้งสองตัวมือนี้ แต่คันถามสองตัวมักยังแอดฟันไว้อยู่ที่แปดจะมาบ่เนาะค่ะ สิมาบ่พี่น้องว่า อ่าสี่กับแปดสี่หนึ่งสี่สามแปดหนึ่งแปดสาม สามตัวหางเดียวแปดสี่ศูนย์เนาะค่ะแปดสี่ศูนย์ เดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะค่ะ ของน้องต้า วางเด่นที่สามกับเก้า สามศูนย์ สามหก สามสอง เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง สามตัวหางเดียวคือสามเก้าสี่ เนาะค่ะ ไปที่ของเซียนสารคามเนาะค่ะ นะคะเดี๋ยวแอดจะให้แคปเดี๋ยวแอดสอดเขาหากันก่อนเนาะค่ะ เซียนสารคามมื้อนี้ว่างเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดสามตัวหางเดียวคือสี่สองศูนย์เนาะค่ะ สี่สองศูนย์สำกับอ่าสามน้อยมื้อนี้เดี๋ยวแอดจะให้แคปเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปเอาสามเซียนเนาะค่ะ สามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อนะคะ อ่าแนวทางก็มีเขามีหลุดดอกพี่น้องนะคะ มือใดมันมากกะดีใจน้ำพี่น้ำน้องเนาะค่ะมือใดมันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ อ่าพี่น้องมือนี้มีเล่าพัฒนาเด้อค่ะ ขอให้เฮาโชคดีไปน้ำกันเนาะค่ะอ่าแตกสามมือติดกันนะเนาะพี่น้องเนาะสามวันติด กันนะเล่าพัฒนาเนาะค่ะ อ่าเข้าตรงๆมาที่ เจ็ดแปด แต่มือขึ้นนั่นของแอดเข่าเป็นตัวกลับ เขาทั้งสามใบแนวทางพี่น้องของน้องต้าของเซียนสารคามแล้วก็ของแอดเขาทั้งสามใบ เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าให้พี่น้องกันไว้น้ำในเด้อค่ะ มือนี้แอดกับบ่รู้คือกันว่ามันจะมาบ่แต่ อ่ามื้อนั้น เอฟ ซี ถ้าเขามาถามว่ามักตัวใดเล่าพัฒนาเนาะแอดกับฟันให้เม็ดเดียววันตรงกับความฝันเนาะได้ศูนย์เก้า ออกเก้าศูนย์เนาะ มื้อนี้แอดมักหยัง แอดมัก ห้าเก้ากับห้าเจ็ดพี่น้อง ลาวพัฒนาเนาะแอดเป็นคนซื้อหน่อยคันแม่นซื้อแต่ว่าแอดจับบ่ได้ดอกแนวทางเจ้าของมันหลุดเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็จะเฝ้าไปนำ เก้าห้าเจ็ดตัดเอาพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ